ที่นี่เดินทางมาทำอะไรครับที่นี่ครับ
ตอนนี้เนื่องจากเรามีสาขาที่เข้มแข็งอยู่ที่บางละมุงนะครับแล้วก็มีสมาชิก
ครับ
มากพอสมควร ก็เลยถือโอกาสรวมตัวกันที่สภ.บางละมุง
ครับ
ตามดำริของท่านหัวหน้าพรรคพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับ มอบหมาย การกระทำผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 157 ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะที่บกพร่องในหน้าที่
ครับ ครับ
ปล่อยให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อโรค คือไวรัสโควิด -19
ครับ
ทำให้ประชาชนนะครับติดเชื้อและก็สูญเสียชีวิต มากกว่า 2,000 รายแล้วตอนนี้เข้าไป 3,000 รายแล้วนะครับ แล้วก็ยังดำเนินการวัคซีนไม่ครอบคลุมนะครับทำให้เกิดการแพร่ระบาด พร้อมกับสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในแผ่นดินไทยเลยนะครับ
ครับ
ความเดือดร้อนเนี่ยทุกหย่อมย่าจริงๆนะครับ จึงถือว่าในการรวมศูนย์อำนาจของพลเอกประยุทธ์เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนคนไทยต้องลุกขึ้นมา แล้วมอบนะครับ มาแจ้งความดำเนินคดีนะครับ เอาผิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้รับผิดชอบโดยตรงนะครับ แล้วก็ มีความบกพร่องในหน้าที่นะครับปล่อยให้เกิดความเสียหายให้กับประชาชนในวงกว้างทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับ จึงขออนุญาตณโอกาสนี้นะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเรามีแบบฟอร์มให้แล้วนะครับ ท่านสามารถนำแบบฟอร์มนี้แล้วก็บิลที่ท่านได้รับความ ผลกระทบ มีความเสียหาย ไปทุกสน. ทุกสภ.ทุกท้องที่นะครับ ไปแจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ดูแบบฟอร์มนะครับเดี๋ยวจะ ส่งไปทางลิงก์นะครับและสามารถ เอาไป นี่
นี่จะเป็นแบบฟอร์มซึ่ง
เป็นแบบฟอร์มเลยครับ
แบบฟอร์มสามารถ แจ้งกล่าวร้องทุกข์นะครับ กล่าว หนังสือแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับลงนะฮะเพื่อดำเนินคดีตัวนี้คือถูกต้องตามกฎหมายแบบที่ไม่ต้องไปพอประชาชนไปแจ้งความแล้วไม่ตนโดนหมิ่นต่อคดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านประธานครับ
ครับผมครับผม
ครับ คือ
เป็น format ที่ทางพรรคได้ทำการออกแบบแบบฟอร์มมาให้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อแจ้งความเรียบร้อยเนี่ย1คนเท่ากับ1กระทงความนะครับความผิด ถ้ามาแจ้งสักล้านคนเนี่ยก็เป็นล้านกระทงความผิดนะครับ ก็ประชาชนก็สามารถนำเอาแบบฟอร์มนี้นะครับเดี๋ยวจะมีลงในเพจทั้งพรรคก็ดีอะไรก็ดีสามารถ เอา ไฟล์เนี้ย ไป ปริ้นนะครับออกมาเป็นแบบฟอร์มนี้ได้เลย แล้วก็นำหลักฐานความเสียหายของท่านบัตรประชาชนนะครับ ไปทุกสภ.พื้นที่ที่ท่านอยู่ภูมิลำเนาของท่านเลยนะครับ แจ้งความได้ทั่วราชอาณาจักร เอาผิด157นะครับในมาตรา
57
172
172อะไรบ้างนะครับ
มีมาตรา 157 นะครับ มาตรา 447 แล้วก็มาตรา
สี่
172 นะครับ
ครับครับ